อ่าสวัสดีครับมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดน้ำพุโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อเพิ่ม เอ่อออกซิเจนในน้ำนะครับ ผมโดยเฮ็ดจากไสครับ นี่ก็ท่อฝาปิดนะครับท่อสองนิ้วนะครับ นะครับแล้วก็มา เจาะรูกันเลยครับผมเจาะรูนะครับ โอเคครับได้แล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับ ว่าน้ำพุเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ ผม เอากับแค่ไปแค่ซุปเซทอนะครับ ผมกับบ่มีอย่างไรครับผม โอเคครับ แดดออกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ของนิ้วนึงนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูเบิ่งฟังคุณครับ นี่แดดออกแล้วนะครับน้ำพุเขา ถ้ามี มีแดดก็จะประมาณนี้นะครับ ดี ไอ วาย ของเขา อ่านะครับ ผม เพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ เนาะโอเคครับ มาดูมุมกว้างกันนะครับอ๋อขณะมีแดดนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ เพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ โดยโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ ของบ่อปลาเราก็จะประมาณนี้นะครับ เพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ ผม ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ โอเคครับ หลังจาก เราทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้มาทดลองอีกจุดหนึ่งนะครับ ผม น้ำพุโซลาร์เซลล์เพื่อปรับ ออกซิเจนในน้ำนะครับ ผมเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ ผม พอกันไหมครับบ้านๆแล้วแต่คนชอบนะครับ เพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ ผมให้ปลานะครับ เพื่อการลดการน็อกน้ำนะครับ ผม ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ครับผม